สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน map Timber หรือว่าไม้ map ไม้ใน Roblox นะครับผมโอเค เป็นเกมแนวสร้างเกาะแล้วก็ขยายเกาะไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคพี่ก็เล่นมาได้นิดหน่อยแล้วก็ทำตาม quest เริ่มต้นก็จะได้มีคนงานหนึ่งคนนะครับผมวิธีเล่นก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่ตัดไม้ไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยตัดไม้แบบนี้แล้วก็เอามาขายครับผมเอามาเอามาเลื่อยทำไม้ขายก็จะได้เงินมาแล้วครับผม แล้วก็จะมีอัปเกรด อัปเกรด ความเร็ว อันนี้น่าจะเป็นแรงของขวาน อันนี้ระยะเวลาเกิดของต้นไม้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ golden ต้นไม้ golden อันนี้คนงาน เพิ่มเลเวลคนงานแล้วก็เพิ่มพลังให้กับคนงานใช่ไหม เพิ่มขวานคนงาน อันนี้ก็คนงานก็จะขนไม้ได้มากขึ้น อันนี้ก็ speed คนงาน อันนี้คือเอ่อบ้านเหรอ เพิ่มดู เดี๋ยว สามพัน เค โอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อ มีแอปเปิลตกด้วย ตัดไม้ต่อ เราก็ต้องจะ เราต้องขยายไปอีกเกาะหนึ่งนะครับ อันนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม เพื่อนก็จะทำการขยายเกาะมาหาเรา เราขยายไปหาเพื่อน โอเค จุดจบของเกมนี้เป็นยังไงเหรอ ยังไม่รู้เลย โอเค เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเรื่อย เดี๋ยวเราจะเริ่ม เริ่มไปที่เกาะนู้นก่อนแล้วกันที่เราเห็นอยู่ น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่ โอเค น่าจะไปได้ใน อี พี นี้ เดี๋ยวเราตัดไปเรื่อยๆก่อนนะ ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ไปเรื่อยๆครับผม ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ปรื๊ด ปรื๊ดปรึดมีวิ่งเร็ว แต่ยังไม่เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปดูตรงบ้านนี้มันให้อัปเกรดเหรอ คืออะไรเอ่ย อืด อ้าว อ๋อ เอาไม้มาใส่ นี่ไงใส่ อ๋อ มันเป็นขยาย อันนี้เอามา เอามาใส่อีกหกร้อยเหรอ อ๋อ คนงานเราตัดแล้วก็มาวางไว้ แล้วก็ให้เราเอามา แล้วให้เรามาเก็บ แล้วก็เอาไปขายนี่ไง เดี๋ยวดูนะปึ๊บ นี่วางไปหกอัน โอเค แล้วก็นั่นก็หมายความว่าตรงนี้เลย อันนี้ก็คือทำให้คนงานเอาไม้มาเก็บได้มากขึ้นนะครับผม สำหรับการ เอ เอฟ เค อันนี้ก็คนงานก็จะแบกไม้ได้มากขึ้น โอเค เอาสักสิบก่อน แล้วก็อันนี้ความเร็ว เอาไว้ก่อน คนงานอันนี้คือคนงานสองคนเหรอ ใช่ คนงานสองคน เอา โอเค เราจะเพิ่มคนงานก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าเขาจะได้ช่วยเราหาเงินนะครับผม เราก็เพิ่มคนงานไปเลยนี่ อันนี้คนงานตัดแรงขึ้น โอเค เดี๋ยวเราทำการฟาร์มเงินอีกสักแป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราฟาร์ม ทำการฟาร์มเงินอีกสักแป๊บนึง โอเคครับพี่ก็ได้ฟาร์มแล้วก็ขยายเกาะไปได้ไกลแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาฟาร์มกันต่อนะ เหมือนมันจะมีป้าย เออ ชี้ว่าเป็นบัวรดน้ำเหรอ ต้องขยายไปทางนี้ใช่ไหม แต่พี่อยากได้ เออ ไอตกปลาก่อนนะ อันนี้คือปลูกพืชเหรอ เจ้าก็จะมีคนงานมาปลูกพืชให้ วิธีเก็บก็แค่เดินชน มันก็จะได้ตังค์ใช่ไหมโอเค พี่ก็จะฟันครับผมนี่ตู้เออต้นไม้โกรมันก็จะได้เงินมากขึ้นโอเค เดี๋ยวเราลองไปในจุดที่เขาชี้ว่าเป็นตกปลาดูว่ามันจะเป็นยังไงโอเค เออเดี๋ยวก่อนพี่เขาฟาร์มเงินอีกแป๊บหนึ่งตีก็ครับฟาร์มเงินก็คือการตีแบบนี้ ตีไปเรื่อยๆโอเคคนงานขยันขันแข็ง เดี๋ยวเราไปแลกเงินแป๊บน่าจะ ไปได้ละโซนตกปลาโอเคได้มาพันหกร้อย ปึ๊บพันหกร้อยนี้ จะได้โซนตกปลาไหมปึ้งนี่ไง เอ้ยมีคนมาตกปลาให้คนหนึ่ง ตกปลาให้คนหนึ่งได้ปลาแล้วเราได้ตังค์ไหมนี่ไงหนึ่งตัว เดี๋ยวเรารอดูว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่นะอันนี้เป็นเก้าร้อยสิบแปด เดี๋ยวคนงานกำลังถือปลาไปถือปลาไปขายให้เหรอ ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ชี้อะไรเดี๋ยวปลดไปก่อนแล้วกัน ขยายพื้นที่ ขยายในวงกว้างเอ้ยต้นไม้สีทองก็เยอะขึ้นนะ ใช่ไหมเขาว่าขายให้เหรอ นี่ไงตัวโอ้ย ร้อยหนึ่งเลย อันนี้สี่ร้อยหกสิบแปดใช่ไหมแต่ถ้าอันนี้นี่ไง ได้เหมือนกัน ประมาณหกสิบบาทใช่ไหมสี่ร้อยหกสิบแปด ประมาณห้าสิบอ๋อปลูกพืชห้าสิบอันนี้ ลดน้ำเหรอให้ไปทางนี้อีกโอเคเจ็ดร้อย อีกเจ็ดร้อยโอเคเดี๋ยวเราก็จะตัดไปเรื่อยๆ อีกเจ็ดร้อยเพื่อปลดล็อกอันนี้มีเรือด้วยเรือปือไปทางนู้นโอเคเดี๋ยวเอาเอาเรือก่อนดีกว่า เรือก่อนเพื่อจะได้ไปที่ท่องโลกได้สามร้อย สี่ร้อยอีกสี่ร้อย อีกสี่ร้อยเดี๋ยวเราไปขายน่าจะได้ละ เราจะเจอเรือตรงไหนอ๋อมันมีป้ายบอกแบบนี้นะครับผมเราก็ดูตามป้ายแล้วก็ให้เรา ซื้อไปเรื่อยๆอันนี้ นี่ไงท่าเรือโอ้นี่ไงเรือเราโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นเรือนะเดี๋ยวเราไปที่ป้ายอันนี้ต่อ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยมีบูธให้เรา <laughs> โอเค บูธเราก็ตัดไปก่อนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบไปทางนี้เหรอน่าจะมี แปลง ติ๊บติ๊บติ๊บโอเคเราเก็บนี้ก่อน ได้มาอีกร้อยหนึ่ง ชุบชุบชุบ เฮ้ยเอาต้นสีทองอีกเท่าไหร่นะสี่อีกสองต้นโอเคมีไหม อีกสองต้นเรามันโต อันนี้ปลาเราได้แล้ว หรือว่าเออไอปลูกพืชอันนั้นก็คือที่เราเปิดอันนี้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราต้องเพิ่มคนงานด้วย โอเคได้ละ เดี๋ยวเราไป เออ เขาให้ซื้ออะไรนะ double อ <laughs> double โอเค เดี๋ยวเราลองไปตามป้ายดูนะ เออไปทางนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบโอเค อีกเก้าร้อยเหรอเดี๋ยวขอตัดไม้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูไม้ของคนงาน คนงานเราขยันขันแข็งอยู่แล้วเป็นไง ตัดได้เท่าไหร่นะโอ้โหเป็นพันเลยโอเคน่าจะไปได้ต่ออู้พันสี่แล้ว สงสัยไม่พอ <laughs> สงสัยต้องขยายพื้นที่เก็บไม้ให้คนงานของเรานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้ใช่ไหมเฮ้ยยังไงสีทองอีกหนึ่งต้น ตัดก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บใช่ไหมทางนี้ เดี๋ยวดูป้าย ป้ายชี้มาทางนี้ โอเค ปึ้ง นี่ไง คือ คือรดน้ำต้นไม้เหรอ ตักน้ำ ตักน้ำไปทำไหนอะ <laughs> อ๋อ ไปรดน้ำต้นไม้ที่ยังไม่โตเหรอ ป้ายนี้ เอ๊ะ หรือไปได้อีก โอเค เอาซื้อแล้วก็ซื้อให้เต็มเลย จึ๊บจึ๊บขยายอีกหน่อย ตึ้ง ไม่มีอะไรละ พันสี่ เออ บัฟเลยมาอีกแล้ว ตี ตี ขยายอาณาเขต อ๋อ นี่ไงกดรับเงิน ต่อไปใช้บรูทเหรอ บูทสามร้อย บูทห้าครั้ง ทำไงวะ เออ เดี๋ยวอัปเกรด เออ อัปเกรด นี่ไง ใส่ไม้ได้เพิ่ม แล้วก็อยากได้คนงานเพิ่มอีก เดี๋ยว ตัดไม้อีกนิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวเราลองล่องเรือไปดู เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารอซื้อคนงานอีกคนหนึ่งก่อน โอเค อันนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ น่าจะได้ยัง ยัง โอเค เดี๋ยวเราล่องเรือไปดีกว่าคนงานไว้ก่อน เอ้ย แต่ว่าโอ้โห ต้นไม้สีทองมันช่างยั่วยวนซะจริง ขอตัดก่อนแป๊บนึง ชืบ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  อูเยอะด้วย อันนี้ได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน หรือว่ามันเป็นแค่เดินมารดน้ำต้นไม้ให้ต้นไม้โตไวเฉยๆ นี่ไงบรูทได้แล้ว อ๋อ นี่ไง อ๋อ พอมารดน้ำต้นไม้ต้นไม้จะกลายเป็นสีทอง อย่างนี้นี่เอง โอเค แล้วก็เก็บ เก็บ นี่ ตังเราก็มา อืม แจ๋วเลย รดต้นไม้แล้วเป็นต้นไม้สีทอง โอ้ ค่อนข้างกว้าง เดี๋ยวเราก็ต้องเพิ่มให้เราวิ่งเร็วด้วยแล้วเนี่ย มันไกล โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูเรือก่อน เรือของเรา เก็บแอปเปิล โอเค เรืออยู่นี่ ไปไหนได้ โอเค เดี๋ยวลองขับเรือดู อ๋อ ปึ๊บ โดดขึ้น ไป เราไปออกทะเล อุ้ย เราจะหลงไหมเนี่ย เอ๊ะ แล้วเกาะนู้นไง ที่เราจะสร้างไปตอนแรก เราไปดู มีอะไร ต้องไปดู ไปไปไป เอาหาย โอเค ไม่หาย รับมาอีกแล้ว ลงไหมเนี่ย ไม่ลง โอ้ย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  มีหน้าเราติดอยู่ที่เรือด้วย โอเค เราไปขึ้นเกาะ เอ่อ อันนี้มีคูณด้วย มันจอดได้เลยปะนี่ หวังว่าเรือจะไม่หายนะ มีอะไรเอ่ย อันนี้เป็นบอร์ด เอ่อ อันนี้เป็น เป็นอะไรวะ อีเวนต์ golden ทีโกร golden rain อ๋อ เดี๋ยวพอมันเต็มมันจะมีฝนตกใช่ไหม อันนี้เป็นแผนที่ไป ไปไหนเอ่ย โอเค ยังไม่ไปแล้วกันเลยวันนี้กัน อันนี้คือ อ๋อ ฟาร์ม เดี๋ยวลองตัดดูว่าแตกแล้วมันจะได้เท่าไหร่ ต้นไม้ใหญ่ โอเค ใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวเราอยาก เราอยากขยายพื้นที่มาตรงนี้จัง เดินมาง่ายๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองตัดอันนี้ดูว่าแตกแล้วจะได้ไม้เท่าไหร่นะ ตัดดู หกร้อย ตึ๊บ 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 ตัด ตัด สร้างเกาะของเราให้ใหญ่ขึ้น ปึ๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย ขวานเรายัง damage น้อยอะดิ แต่ไม่ได้ตัดได้อยู่ หรือว่าข้างล่างคือแต้มที่เราจะได้ไม้เหรอ น่าจะใช่ แสดงว่าก็ค่อนข้างได้ตังค์ดีอยู่นะ ได้ไม้เยอะอยู่ โอเค ตัดไป ชาร์ป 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 ปึ๊บ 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 ตัด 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 คลิก คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป ไปแตกแล้ว เจ็ดร้อย หรือว่าได้พันหนึ่งพอดี น่าจะ น่าจะใช่ โอ้โห ต้นไม้โคตรแข็ง แต่ไม่เป็นไร ปึ๊บ เราเพิ่งมาติดเกาะใหม่ๆ ขวานเรายังไม่ได้รับคม อ๋อ พันห้าสิบ ตี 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 เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ตีเข้าไป ใกล้แตกแล้ว อย่า คูณ หนึ่งจุดห้า ด้วย น่าจะได้เยอะอยู่ นี่ไง เอ้ย ได้ไม้มา นี่ไง แล้วก็เกิดทุกห้านาที แจ๋วเลย อันนี้ฝน รอมันเต็มเหรอ โอเค แล้วเรากลับไปพัฒนาเกาะของเราอยู่ เป็นไงครับสำหรับเกมตัดไม้ Timber เกมไม้ <laughs> น่าเล่นหรือเปล่าครับ โอเค เป็นไงครับผม ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะทำการฟาร์มขยายเกาะ แล้วก็ อี พี หน้ามาเจอกันในการสำรวจพื้นที่ต่างๆนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ โชคดีครับผม